สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมจักรินรถมือสองครับ วันนี้ผมขออนุญาตอัปเดต นะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2017 แท้นะครับผม เป็นรุ่นปุ่มสตาร์ทนะครับกุญแจรีโมท ระบบดิสซีล้อครับ เบรก ABS ครับผม สีควันบุหรี่คันนี้ใช้น้ำมันและ LPG นะครับผม พาพี่น้องชมรอบคันนะครับ คันนี้เดิมนะครับเป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อนนะครับผมเจ้าของปลดช่วงปี 65 นะครับ เพราะว่ารับจ้างไม่ได้ตังค์ก็เลยปลดนะครับผม คันนี้ใช้น้ำมัน ย้ำนะครับใช้น้ำมันและ LPG เป็นรถเจ้าของคนเดียวนะครับผมรถหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ก็สีก็มี จุดตามอายุการใช้งานอย่างตรงนั้นนะครับ พาไปน้องชมนะครับเป็น 2017 แท้นะครับคันนี้ นะครับ ประวัติเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับย้ำนะครับประวัติเดิมเคยเป็นแท็กซี่มาก่อน เกียร์ออโต้แท้นะครับผมเครื่อง1,600 ซีซีนะครับ ผมขับมาจากกทมนะปลายทางสุรินทร์นะครับผม ภาษี 68 นะครับคันนี้ เครื่องดีนะครับคันนี้ช่วงล่างดีนะครับ คันนี้โอฮอนเกียร์ใหม่เลยนะครับคันนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่มองหารถมือสองครับไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ เรือไปทดลองขับนะครับ ก่อนจะซื้อรถป้ายแดงนะครับต้องผ่านรถประมาณนี้ก่อนนะครับ คันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่ 169,000 บาทนะครับผมพี่น้องสามารถสั่งเปลี่ยนสีได้นะครับผมเพิ่มอีก 15,000 นะราคาจริงตอนนี้ผมขายที่ 169,000 บาท นะฮะรวมส่งรวมวนไม่เกิน400 กิโลนะครับผม นะครับ บอร์ดเป็นเคยแท็กซี่มาก่อนนะครับย้ำนะครับผมนะฮะ ทำความเข้าใจก่อนนะครับ สีก็จะมีรอยจุดนะครับประมาณนี้นะครับผมมันหลุดตามอายุการใช้งาน นะครับ เป็นรถปี 2017 แท้ปุ่มสตาร์ทนะครับผมนะครับเป็นปุ่มสตาร์ทแอร์เย็นฉ่ำเลย นะครับ คอนโซลก็จะมี2จุดหน้าที่ตำหนินะครับ เบาะก็จะประมาณนี้นะครับผมมีขาดอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เอาไปเช็คเอาเองราคา 169,000 บาทนะครับเราขายสภาพนี้เลยนะครับ ภาษี 68 แอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างดี ก็จะมีสเกิร์ตรอยข่วนตรงนี้นะครับผม บ้างนะครับ สนใจก็ทักทายมาก็แล้วกันนะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 169,000 บาทนะครับ รถใช้น้ำมันและ LPG นะครับผมย้ำนะครับรถใช้น้ำมันและ LPG นะครับผม ขออนุญาต หยุดการถ่ายคลิปนะฮะเราจะเดินทางต่อนะครับขอบคุณครับ